สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเกรซเช่นเคยในช่องชี้ทางรวยด้วยอสังหาจังหวัดน่านนั่นเองค่ะสำหรับหลายๆคนนะคะที่ดูคลิปของเกรซก่อนหน้านี้แล้วที่เกรซมาให้ข้อมูลสาระข่าวดีนะคะสำหรับคนที่มีที่ดินสปก. 4-01 อยู่เนี่ยสามารถนำไปขึ้นโฉนดเกษตรกรรมได้แล้วนะคะ ทีนี้ ก็มีคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยในเรื่องของ เข้าหลักเกณฑ์ไหมเงื่อนไขเป็นยังไงถ้าโฉนด อาจจะเป็นชื่อของคุณพ่อมาให้คุณลูกได้ไหมคือจะมีเงื่อนไขรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่าเหมือนที่บอกค่ะเป็นข่าวสารใหม่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เกรซก็เลย มาเอาช่องทางการติดต่อนะคะเผื่อว่าใครมีคำถามแบบเป็นพิเศษเลยเนี่ยสามารถโทรไปติดต่อกับหน่วยงานได้นะคะสำหรับกรณีที่ สายด่วนเลยละกันถ้าโทรไปสายด่วนของสปก.นะคะจริงๆแล้วชื่อเต็มๆเลยก็คือสำนักงานการปฏิรูปที่ดินนะคะถ้าเป็นสายด่วนสปก.โทรไปที่เบอร์1764นะคะสามารถโทรไปสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้เลยหรือนะคะ จะเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะพิมพ์นะคะ www.alro.go.th นะคะก็เข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดในนั้นได้ซึ่งน่าจะมีข่าวสารมีอะไรให้ได้ดูพอสมควรแต่ตรงนี้อาจจะเป็นต้องเข้าไปอ่านเนาะแต่ถ้าใครต้องการแบบว่าโอ๊ยสอบถามเลยเกรซแนะนำโทรไปที่สายด่วนดีกว่านะคะสำหรับข้อมูลตรงนี้เกรซจะเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดน่านนะคะของเรานั่นเองนะคะ สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดน่านเนี่ยค่ะก็จะตั้งอยู่ในเอาเบอร์โทรก่อนดีกว่าเผื่อแบบว่าฉันอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดน่านอยากจะสอบถามข้อมูลแบบเชิงลึกของจังหวัดน่านเลยนะคะก็โทรไปได้นะคะที่เบอร์โทร 054-710-751 นะคะอีกรอบนะคะเบอร์โทร 054-710-751 แต่ว่าต้องแจ้งก่อนเลยนะคะเพราะว่าเกรซลองโทรไปแล้ววันนี้นะคะก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนมีคำถามค่อนข้างเยอะมากแล้วเจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างที่จะ ต้องให้บริการหลายฝ่ายเพราะฉะนั้นโทรไปอาจจะแบบรับสายช้านิดนึงยังไงก็รอกันหน่อยก็แล้วกันนะคะที่ตั้งของสำนักงานดีกว่าหลายคนอาจจะเอ๊ะคือมีโฉนดแต่ไม่เคยได้ไปติดต่อหน่วยงานเลยอยากไปติดต่อนะคะ สถานที่ของสปก.เก๊ขอพูดสั้นๆแล้วกันเนาะตัวย่อสปก.ของจังหวัดน่านนะคะตั้งอยู่ที่นะคะเลขที่504หมู่2นะคะบ้านแสงดาวตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเท่าที่เกรซไปวันนั้นคือเกรซก็ไปเดินเรื่องเหมือนกันแต่ไม่ใช่การขึ้นโฉนดนะคะคือไปติดต่อรายละเอียดเหมือนกันเพราะว่ามี ที่ดินคุณแม่มีที่ดินสปก.อยู่เช่นกัน เราขับข้ามสะพาน แม่น้ำอะค่ะที่เขาแข่งเรือนะ <laughs> อันนี้เกรซก็อธิบายตามสไตล์เกรซขับข้ามมาเนี่ยสังเกตมาอีกสักหน่อยนึง ปากซอยมันจะต้องยูเทิร์นนะคะปากซอยถ้ามาจากในเมืองนะปากซอยจะมีกรมที่เกรซรู้เพราะว่าเกรซไปติดต่องานที่กรมโยธาและผังเมืองของจังหวัดน่านนะคะอยู่ด้านหน้าเลยขับเข้าไปในซอยนิดนึงนะคะจะอยู่โซนนี้นะไม่ได้อยู่โซนราชการฝั่งบิ๊กซีนะคะเพราะฉะนั้นจะได้ทราบว่าพื้นที่ตรงไหนเนาะถ้าเป็นไปได้ถ้าแอดมินพอมีเวลานะคะเดี๋ยวอาจจะปักหมุดหรือทำ location ให้เห็นแต่ถ้าไม่มีก็เหมือนที่บอกค่ะเส้นทางไม่น่ายากเพราะเป็นคนน่านอยู่แล้วเนาะน่าจะรู้อยู่เนาะอยู่แถวตำบลฝายแก้วนะคะ ซึ่ง รายละเอียดต่างๆนะคะก็สามารถที่จะสอบถามโทรไปสอบถามหรือเข้าไปติดต่อเองเลยก็ได้เพราะช่วงนี้จริงๆแล้วที่สปก.น่านเองอะค่ะก็จะมีคนเข้าไปติดต่อในเรื่องของการขึ้นทะเบียนตรงนี้ด้วยสำหรับคนที่อาจจะแบบอยากเดินทางไปเองแต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงยกตัวอย่างอย่างลูกน้องของเกรซเนี่ยลาไปประมาณ2วันลาหยุดนะคะเพื่อไปเดินเรื่องเพราะว่าเจ้าหน้าที่ค่อนข้างเยอะมากคนก็เยอะเพราะว่าที่ดินสปก.บางครั้งจะเป็นที่แบบดั้งเดิมอะค่ะคนที่เดินทางไปก็จะเป็นแบบวัยอายุเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความแบบว่าไม่ค่อยสะดวกถ้าจริงๆแล้วก็แนะนำมันไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะวันนี้ก็เอาเฉพาะเรื่องของช่องทางมาให้ก่อนเพราะว่า มีคำถามเยอะมากนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาตอบคำถาม หลายๆคำถามที่มี inbox เข้ามาหาเกรซนะคะเกรซก็ไปหาความรู้มาให้เช่นกันเพราะว่าจริงๆก็เป็นความรู้ใหม่ไปอ่านรายละเอียดไปฟังคลิปไปอะไรต่างๆมาแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับคลิปต่อไปในเรื่องของคำถามต่างๆก็ไปติดตามสำหรับคลิปนี้ก็ให้เรื่องของช่องทางการติดต่อไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ